สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนจูน mix นะครับ
Mix อะไรครับนี่ เอ็กซ์สามสิบสอง
อ่า
rack
ครับ
อ้าว เอ็กซ์ สามสิบสอง rack ครับวันนี้การจูนระบบเสียงครับเฮียกัปตัน Channel ครับเด็กป .หนึ่ง นะครับวันนี้เอาเริ่มที่ดูช่อง channel หน่อยดูที่ channel นะครับดูช่อง channel ครับนี่ครับ นี่ตัวนี้เลือกช่องใช่ไหมนี่เอาเลือกช่องสองกดนี่ก็จะกดเนี่ยเอาดูเขาดูช่องสิบห้าหน่อย
ครับ
เอาหมุนไปช่องสิบห้าครับนี่ครับนี่
มี
เนี่ยหมุนครับหมุนไปเลยนี่ครับ นี่ครับ เนี่ยมาช่องสิบห้าครับก็จะกดอ่ากด enter ครับ enter ช่องสิบห้าหน่อยกดลงนะครับ เนี่ยกดลงปุ่มปุ่มเดิมปุ่มเดิมนะครับนี่
ตรงนี้ครับ
นี่ครับเอาได้ช่องแล้วเอาเลื่อนเลื่อนดูครับดูดูคอมเพรสเซอร์ด้วยนะมีอีกหน่อย เอาเลื่อนไปดู gate ดูคอมเพรสเซอร์หน่อย อ่านี่ครับกดเลื่อนตรงนี้โอ้โหนี่ครับนี่มาตรฐานนะอาจารย์กัปตัน เอาเลื่อนอีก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 ให้ดูตรง dynamic อ่าเลื่อนอีกเลื่อนอีกครับไปอีก นี่ครับตัวนี้ตัว อี คิว ใช่ไหมนี่
ครับ
ตัว อี คิว เอาหมุนเสียงนี่ลองหมุนเสียงหน่อยหมุนเสียงลงหน่อยเอาหมุนเสียงเอา main ลงก่อน main ลงหน่อย สมสมมติว่า iPad เราเสียใช่ไหม
ครับ
นี่ iPad เราเสียนะครับเออเฮียกัปตันนะเอาไปดูช่องช่องสองหน่อยช่องสองหน่อยหมุนไปช่องสองดู snare ครับดู snare นี่ครับกัปตัน Channel เอา enter หน่อย enter นะครับ enter กดลงนี่ช่องสองมาเอาเอาวิธีการจูนเสียงเสียงต่ำหน่อยครับมาจูนเสียงต่ำหน่อย เอามาดูครับวิธีการจูนเสียงต่ำกัปตันนะครับนี่ครับ อ่าวิธีการจูนเสียงเสียงต่ำครับจูนนะโอ้โหนี่ครับ นี่ครับต่ำมากครับต่ำมากอ่าวิธีจูนเสียงต่ำนี่อ่าจูนเสียงสูงหน่อย
นี่ครับ
นี่จูนเสียงสูงหน่อยอ่าสูงแค่ไหนสูงแค่ไหน จูนเสียงสูงใช่ไหมนี่
ครับ
นี่ครับโอ้โหนี่ครับกัปตัน Channel เอาสวดหน่อยครับสวดหน่อย สวดหน่อย
สวด สวดครับ
โอ้